ท่านทั้งสองมาที่นี่โดยไม่มีใครบังคับ แต่มาโดยสมัครโดยอิสระและเต็มใจเพื่อเข้าพิธี
I thought it would
สมรสหรือ
ครับ
be like poetry,
ท่านพร้อมที่จะดำเนินชีวิตสมรส
that feeling of when eyes meet.
เพื่อรักและให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตหรือ
They said it would feel so easy,
ท่านพร้อมที่จะน้อมรับบุตร จากพระเจ้าด้วยความรัก
like how a bird takes to the trees.
และการอบรมสั่งสอนบุตรนี้ ตามกฎของพระคริสตเจ้า และกฎของพระศาสน
They've written the
จักรหรือ
ครับ
songs and films and books of how it would take just one timely look to dance and fall your way into love. And that's how you'll know he's the one. It feels like way back when. I wish I had known it then. There's no such thing as a soulmate, 'cause love is what you make of it. I think I've got a taste of it. I wish I had known all of this before. I wish I had known, but at least now I know.
ขอรับคุณจานิตาสนธิเป็นภรรยา และขอสัญญาว่า
I thought summer vacation would never end.
จะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยาม สุข และยามทุกข์
That feeling of sinking toes in the sand.
ทั้งในเวลาป่วยและ เวลาสบาย เพื่อรัก
They said to enjoy it while you can,
และยกย่อง ให้เกียรติคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
but those words never
ดิฉัน จนิตา สนธิ
It feels like way back when.
ขอรับ คุณออกัสติน ยศกร อ่อนจันทร์ เป็นสามี
I wish I had known
และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ
then that time is the quickest of thieves.
ทั้งในยามสุขและ ยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย
She won't ever be caught by nobody.
เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ
She'll run all the way to eternity.
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
I wish I had known all of this before. I wish I had known, but at least now I know.
คุณจนิตาสนธิขอให้รับแหวนนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักและความซื่อสัตย์ของผม พระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
คุณออกัสติน ยศกร อ่อนจันทร์ ขอให้รับแหวนวงนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความรัก และซื่อสัตย์ของดิฉัน เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ท่านผู้มีเกียรติครับ ทั้งสองยศกรอ่อนจันทร์และวนิตาสนธิ ตั้มและมะเหมี่ยว ก็ได้เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามหลักของศาสนาแล้วให้เราทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับเขาด้วยครับ
Then that soon we'll be gone with the final breath, and there won't be time to hold on to regrets. But I know there's something on the other end. I wish I had known all of this before. I wish I had known, but at least now I know. I wish I had known, but at least now I know.
สอง สาม ว้าว